สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัฐสภาแห่งใหม่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในฝั่งธนบุรี ก็คือฝั่งถนนจรัญสนิทวงศ์ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตสะพานเกียกกาย ซึ่งเป็นสะพานสร้างใหม่ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อมฝั่งธนบุรี และฝั่งพระนคร ผมก็จะถ่ายทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งธนบุรีกับฝั่งพระนคร โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณแยกเกียกกาย ก็เป็นการก่อสร้างในช่วงที่ 2 ผู้รับจ้างก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด เป็นการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา รวมทางขึ้นลงขนาด 6 ช่องจราจร มีระยะทางยาว 367.77 เมตร อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง งานติดตั้งแบบเสา งานติดตั้งเหล็กเสริม สำหรับความคืบหน้าร้อยละ 29.57 ปัจจุบันได้มีการก่อสร้างท่าเรือเกียกกายชั่วคราว เพื่อให้ประชาชนได้สัญจรทางน้ำได้ตามปกติ โดยสะพานจะก่อสร้างคล่อมท่าเรือเกียกกาย เริ่มจาก ถนนทหารข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปลงฝั่งธนบุรี การก่อสร้างสะพานเกียกกายก็เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรในฝั่งธนบุรีและฝั่งพระนคร แนวสะพานด้านฝั่งธนบุรีจะชิดกับวัดฉัตรแก้วจงกลมณีและฝั่งพระนคร ได้ขอใช้พื้นที่ของวัดแก้วฟ้าจุฬามณี 7 เมตร ทำให้เปิดมุมมองของรัฐสภามากขึ้น โดยไม่ใช้พื้นที่ของรัฐสภา ก็มีประชาชนบางส่วนนะครับ ไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างสะพานบริเวณใกล้รัฐสภาแห่งใหม่ เพราะกังวลว่าจะไปบดบังทัศนียภาพของรัฐสภา ปัจจุบันนะครับสำหรับทางเข้าท่าเรือเกียกกายก็ได้ทำทางเดินเข้าชั่วคราวและย้ายท่าเรือบริเวณหน้าวัดแก้วฟ้าจุฬามณี โครงการสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกายโดยแผนเดิมการก่อสร้างได้แบ่งออกเป็น 5 ช่วง ช่วงที่ 1 ฝั่งธนบุรีถนนรถไฟสายใต้ผ่านถนนจรัญสนิทวงศ์ถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงที่ 2 สร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ถึงถนนทหารรวมทางขึ้นลงช่วงที่ 3 จากถนนทหารถึงแยกสะพานแดงช่วงที่ 4 จากแยกสะพานแดงถึงถนนกำแพงเพชร ช่วงที่ 5 จากถนนกำแพงเพชรถึงถนนพหลโยธินสิ้นสุดสถานี BTS หมอชิด งานก่อสร้างก็ทำพร้อมกันทั้งสองฝั่งนะครับของริมแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อสักครู่นี้ก็อยู่ในฝั่งธนบุรี ตอนนี้ผมข้ามมาฝั่งพระนครนะครับ มาอยู่แถววัดแก้วฟ้าจุฬามณี เดี๋ยวมาดูงานก่อสร้างอีกฝั่งหนึ่ง โครงการก่อสร้างสะพานบริเวณแยกเกียกกายก็เป็นสะพานที่ยกระดับสูงแล้วก็มีความยาวมากแต่ก็เกิดปัญหาประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณถนนกำแพงเพชร 5 ออกมารวมตัวคัดค้านการเวนคืนที่ดินโดยมองว่า สะพานไม่จำเป็นต้องสร้างให้ยาวขนาดนั้น จึงได้ข้อสรุปจากทางกรุงเทพมหานคร โดยจะสร้างสะพานในช่วงที่ 1 ถึง 3 พอ ก็คือช่วงฝั่งธนบุรีไปฝั่งพระนครผ่านถนนทหารไปสิ้นสุดแค่ตรงแยกสะพานแดง โดยยุติการก่อสร้างในช่วงที่ 4 และ 5 ออกไป โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกายก็มีแผนเปิดใช้สะพานภายในปี 2569 ตอนนี้ผมมายืนอยู่แถววัดแก้วฟ้าจุฬามณีตรงนี้ก็เป็นทางเข้าออกชั่วคราวนะครับ ของท่าเรือเกียกกาย ก็มีการสร้างท่าเรือชั่วคราว ถ้าเกิดงานก่อสร้างสะพานเสร็จแล้วนะครับก็จะสร้างท่าเรือใหม่เลยนะ จะสร้างแบบ มาตรฐานนะครับตอนนี้ก็จะเป็นแบบชั่วคราวไปก่อน ในฝั่งถนนทหารนะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะ ตัวสะพานก็ทำเสาตอหม้อนะครับแล้วก็กำลังทำเหล็กเสริมอยู่นะ ทำเหล็กเสริมเป็นคานรองรับพื้นสะพาน ก็นำความคืบหน้ามาฝากกัน โครงการ ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณแยกเกียกกาย ในช่วงที่ 2 นะครับ ช่วงสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะเปิดใช้ปี 69 รอกันอีกหน่อยนึง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า วันนี้ลุงใหญ่ขอลาไปทานข้าวก่อน ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ